ขอบคุณนะครับที่มาที่นี่ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกัน จริงๆแล้วคุณมาอยู่ตรงนี้โดยนัดหมาย คุณจะไม่มาก็ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตัดสินใจอย่างนั้น คุณกลับเลือกมาที่นี่ ณ โมงยาม และที่ทางที่จัดเตรียมไว้ เพื่อให้หนังสือเล่มนี้มาอยู่ในมือคุณ เพราะฉะนั้นผมจึงขอขอบคุณ และถ้าคุณทำเรื่องทั้งหมดนี้โดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร และด้วยเหตุผลใด บางอย่างตรงนี้อาจชวนฉงนสำหรับคุณ ซึ่งคงต้องอธิบายสักเล็กน้อย เริ่มโดย ให้คุณสังเกตว่าหนังสือเล่มนี้ได้เข้ามาสู่ชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะเจาะและเหมาะสม ตอนนี้คุณอาจยังไม่รู้ แต่เมื่อเสร็จสิ้นการดื่มด่ำประสบการณ์ที่รอคุณอยู่นี้ คุณจะได้รู้อย่างแน่แท้ที่สุดว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามแผนการอันสมบูรณ์แบบ การที่หนังสือเล่มนี้ได้เข้ามาสู่ชีวิตคุณ ก็ไม่มีข้อยกเว้น ในมือคุณ คือสิ่งที่คุณรอคอยและโหยหามายาวนาน ตรงหน้าคุณคือการติดต่อกับพระเจ้าที่เกิดขึ้นจริงครั้งล่าสุด สำหรับบางคนนี่อาจเป็นครั้งแรก นี่คือการติดต่อสื่อสารและนี่ก็เป็นของจริงมากๆด้วย ตอนนี้พระเจ้ากำลังคุยกับคุณจริงๆ ผ่านทางผม ถ้าย้อนเวลากลับไปสัก สองสาม ปี ผมจะไม่พูดอย่างนี้แน่นอน แต่ที่ตอนนี้พูดก็เพราะผมได้คุยมาแล้วจึงรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นไปได้จริง ไม่เพียงเป็นไปได้นะครับ แต่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา เช่นที่กำลังเกิดขึ้นที่นี่เวลานี้ เรื่องสำคัญที่คุณต้องเข้าใจคือ ตัวคุณเองมีส่วนทำให้มันเกิดขึ้นด้วย ไม่ต่างจากที่คุณทำให้หนังสือเล่มนี้มาอยู่ในมือคุณณห้วงเวลานี้ เราทุกคนคือต้นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเราเอง เราต่างเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์เหล่านั้น ครั้งแรกที่ผมได้คุยกับพระเจ้าในนามของคุณ คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ผมเขียนจดหมายถึงพระเจ้าด้วยความโกรธแค้น ไต่ถามว่าทำไมชีวิตของผมถึงมีแต่การดิ้นรนและล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน ความสัมพันธ์กับลูกๆ จนถึงเรื่องสุขภาพ ทุกเรื่องเลยจริงๆ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง มีแต่การดิ้นรนและล้มเหลว จดหมายถึงพระเจ้าฉบับนั้น อยากรู้เหตุผลว่าทำไม และทำอย่างไรชีวิตถึงจะดีขึ้นเสียที ที่น่าทึ่งคือจดหมายนั้นได้รับคำตอบ คำตอบเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างไรและตอบว่าอะไรบ้าง ได้กลายเป็นหนังสือที่ถูกจัดพิมพ์ขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ภายใต้ชื่อ สนทนากับพระเจ้าเล่มหนึ่ง คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของหนังสือเล่มนั้น หรืออาจเคยได้อ่าน ถ้าเป็นกรณีหลัง ผมคงไม่ต้องอารัมภบทถึงหนังสือเล่มนี้อีก แต่ถ้าคุณยังไม่ได้อ่านเล่มแรก ผมหวังว่าคุณจะได้อ่านในไม่ช้า เพราะเล่มหนึ่งจะให้รายละเอียดมากกว่าตรงนี้อีกเยอะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไร และยังตอบหลายคำถามเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของพวกเรา ทั้งเรื่องเงิน ความรัก เซ็กส์ พระเจ้า สุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วย อาหารการกิน ความสัมพันธ์ สัมมาอาชีวะ และอีกหลายด้านที่เกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ซึ่งจะไม่พูดถึงในเล่มนี้ หากจะมีของขวัญสักชิ้นที่ผมอยากจะขอให้พระเจ้ามอบแด่โลกในช่วงเวลานี้ ก็คงจะเป็นข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ในเล่มหนึ่งนั่นเอง เช่นเคยพระเจ้าได้มอบของขวัญชิ้นนี้ให้เราแล้ว ก่อนที่เธอจะร้องขอ ฉันก็ได้ให้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจึงหวังว่าหลังอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว หรืออาจก่อนอ่านจบ คุณจะเลือกอ่านเล่มแรกด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการเลือก ดังที่คุณได้เลือกพาตัวเองมาสู่ข้อความที่กำลังอ่านอยู่นี้ ไม่ต่างจากที่คุณได้เลือกสร้างประสบการณ์ต่างๆให้ตัวเอง เป็นหัวข้อที่อธิบายไว้ในเล่มแรก ขอเกริ่นสั้นๆ ก่อนเข้าเนื้อหาว่า ย่อหน้าแรกของเล่มสอง เขียนขึ้นในเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และก็เหมือนเล่มหนึ่งที่กระบวนการรับข้อมูลนั้นสุดแสนเรียบง่าย นั่นคือมีกระดาษเปล่าๆแผ่นหนึ่ง และผมก็เขียนคำถามลงไป คำถามอะไรก็ได้ แต่ปกติแล้วจะเป็นคำถามที่ผุดขึ้นในหัว เป็นอันดับแรก ไม่นานนั้น หลังจากเขียนคำถามเสร็จ คำถามเหล่านั้นก็จะมีคำตอบผุดขึ้นมาในหัว เหมือนมีใครกำลังมากระซิบข้างหู เหมือนจดไปตามคำบอก เนื้อหาทั้งหมดในเล่มนี้ เว้นแต่ช่วงเกริ่นนำถูกเขียนลงกระดาษ ระหว่างช่วงฤดูใบไม้ผลิ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึง หนึ่งปีกว่าๆให้หลัง ผมอยากส่งแก่ผู้อ่านแล้วครับ เช่นที่มันออกมาจากตัวผมและส่งมาถึงผม ขณะนี้คือวันอาทิตย์อีสเตอร์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ผมมาอยู่ตรงนี้ตามที่ได้รับการชี้แนะพร้อมดินสอในมือและกระดาษจดตรงหน้า ผมพร้อมแล้ว ผมคิดว่าควรบอกผู้อ่านด้วยว่าพระเจ้าขอให้ผมมาอยู่ตรงนี้ เรามีนัดกัน วันนี้เราจะเริ่มเล่มสองกันแล้ว เป็นเล่มที่สองของไตรภาคที่พระเจ้า ผมและคุณกำลังมีประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน ผมไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร หรือจะแตะประเด็นไหนที่เป็นพิเศษ ผมไม่ได้วางแผนจะเขียนหนังสือเล่มสองขึ้นมาเอง เป็นไปไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจว่าจะใส่เนื้อหาอะไรเข้ามามาในเล่มนี้ พระเจ้าต่างหากที่ตัดสินใจ วันอาทิตย์อีสเตอร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งปีที่แล้วพอดิบพอดี พระเจ้าเริ่มคุยกับผม ผมรู้ว่าฟังดูช่างน่าขัน และมันเกิดขึ้นจริงๆ การพูดคุยนั้นเพิ่งจบไปไม่นานนี้ ผมได้รับคำแนะนำว่าควรพักสักหน่อย แต่ก็ได้รับการบอกด้วยว่าผมมีนัดที่จะกลับมาคุยกันในครั้งนี้ในวันนี้ คุณก็มีนัดเช่นกัน และกำลังมาตามนัดอยู่ตอนนี้ ผมตระหนักชัดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนเพื่อผมคนเดียว และยังเขียนเพื่อคุณโดยผ่านทางผมอีกด้วย ชัดเจนว่าคุณได้เฝ้ารอพระเจ้า และวจนะของพระเจ้ามายาวนาน ผมก็ไม่ต่างอะไรจากคุณ วันนี้เราจะมาพบพระเจ้าด้วยกัน นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเสมอในการพบปะพระเจ้า นั่นคือไปพบพร้อมๆกัน เราจะไม่มีทางพบพระเจ้าได้หากเรายังแยกจากกันอยู่ ผมหมายถึงสองในคือ เราไม่มีทางพบพระเจ้าตราบที่พวกเราแยกจากกัน เพราะก้าวแรกของการพบว่าเราไม่ได้แยกจากพระเจ้าก็คือ ต้องรู้ว่าเราต่างมิอาจแยกจากกันและกัน หากไม่รู้และตระหนักว่าเราทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว เราก็ไม่อาจรู้ว่าเราและพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน พระเจ้าไม่เคยตัดขาดจากเรา ไม่เคยเลย มีแต่เราที่คิดว่าตัวเราตัดขาดจากพระเจ้า นี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นปกติ เพราะเราเฝ้าคิดว่าเราแยกขาดจากกันและกัน สิ่งที่ผมพบ จึงเป็นว่าวิธีที่เร็วที่สุดที่จะพบพระเจ้าก็คือเราต้องพบกันและกัน หยุดซ่อนเร้นจากกัน แน่นอนเราต้องหยุดหลบซ่อนจากตัวเองด้วย โปรดเริ่มพูดความจริงเสียตั้งแต่ตอนนี้ และอย่าหยุด เริ่มด้วยการบอกความจริงเกี่ยวกับตัวเองต่อตัวเอง และบอกความจริงเกี่ยวกับผู้อื่นต่อตัวเอง จากนั้นให้บอกความจริงเกี่ยวกับตัวเองต่อผู้อื่น แล้วก็บอกความจริงเกี่ยวกับผู้อื่นต่อผู้อื่น สุดท้ายก็คือบอกความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่งต่อทุกคน นี่คือการกล่าวความจริงห้าระดับ นี่คือทางห้าด้านที่นำสู่อิสรภาพ และความจริงจะปลดปล่อยคุณเป็นอิสระ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับความจริง แต่ไม่ใช่ของผมหรอกนะครับ เป็นของพระเจ้าต่างหาก การพูดคุยแรกเริ่มของผมกับพระเจ้าสิ้นสุดลงเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว คาดว่าเล่มนี้คงเหมือนเล่มแรกที่ผมถามคำถามแล้วพระเจ้าก็ตอบ ผมว่าตัวเองควรพอได้แล้วและเริ่มถามพระเจ้าเสียที พระเจ้าครับ มันจะเป็นไปตามรูปแบบแบบนี้ใช่ไหม ถูกต้อง ผมก็คิดว่าอย่างนั้น แต่เล่มนี้ฉันจะนำเข้าประเด็นด้วยตัวเอง โดยที่เธอไม่ได้ร้องขอ อย่างที่เธอรู้นั่นแหละ ว่าฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นเท่าไหร่ในเล่มแรก ใช่ ทำไมคราวนี้ถึงเปลี่ยนแนวล่ะครับ เพราะฉันเป็นคนขอให้เขียนเล่มนี้ อย่างที่เธอบอกไว้ ฉันขอร้องเธอ ส่วนเล่มแรกเธอเป็นคนเริ่มเอง กับเล่มแรกเธอมีวาระของตัวเอง แต่เล่มนี้เธอไม่มีวาระอะไร นอกจากทำไปตามเจตจำนงของฉัน ใช่ครับ ถูกต้อง นิว นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก หวังว่าเธอและคนอื่นๆจะระลึกถึงจุดนี้บ่อยๆ แต่ผมคิดว่าเจตจำนงของท่านก็คือเจตจำนงของผมเสียอีก ผมจะไม่ทำตามเจตจำนงของท่านได้อย่างไร ถ้ามันเป็นอันเดียวกับของผม นี่เป็นคำถามที่ซับซ้อน และไม่เลวที่จะเริ่มกันตรงนี้ ไม่เลวเลยสำหรับทุกคนที่จะเริ่มบทสนทนานี้ ย้อนกลับไปเล็กน้อย ฉันไม่เคยบอกเธอว่าเจตจำนงของฉันคือเจตจำนงของเธอ ท่านบอกครับ ในเล่มแรกท่านบอกไว้ชัดๆเลยว่าเจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน ถูกต้อง แต่มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือน ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ที่ฉันบอกว่าเจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน มีความหมายคนละอย่างกับคำว่าเจตจำนงของฉันคือเจตจำนงของเธอ ถ้าทำตามเจตจำนงของฉันตลอดเวลา เธอจะไม่เหลืออะไรให้ต้องทำเพื่อรู้แจ้งอีกเลย กระบวนการทั้งหมดจะจบลง เธอจะไปอยู่ตรงนั้นแล้ว หากทำตามเจตจำนงของฉันโดยไม่ทำอย่างอื่น แม้เพียงวันเดียว เธอจะเข้าถึงความรู้แจ้งได้ทันที ถ้าใช้ชีวิตตามเจตจำนงของฉันมาตลอด เธอแทบไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ในตอนนี้ ฉะนั้นเห็นชัดว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้ทำตามเจตจำนงของฉัน โดยมากแล้วเธอไม่รู้ถึงเจตจำนงของฉันด้วยซ้ำ ไม่รู้เหรอครับ ใช่ อ้าว ทำไมไม่บอกผมล่ะครับ บอกแล้วก็ไม่ฟัง ถ้าฟังก็ไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินก็ไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ได้ยิน ถ้าเชื่อก็ไม่ยอมทำตาม ฉะนั้นการบอกว่าเจตจำนงของฉันคือของเธอจึงไม่ถูกต้องอย่างชัดแจ้ง ตรงกันข้าม เจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน เพราะข้อแรกคือฉันรู้ถึงมัน ข้อสองฉันยอมรับ ข้อสามฉันชื่นชม ข้อสี่ฉันรัก ข้อห้าฉันถือว่าเป็นของฉัน และเรียกมันว่าของฉันเอง นี่หมายความว่าเธอมีเจตจำนงอิสระที่จะทำตามใจปรารถนา นั่นจึงเป็นเหตุให้เจตจำนงของเธอเป็นของฉันด้วย ผ่านรักไร้เงื่อนไข ถ้าอยากให้เจตจำนงของฉันเป็นของเธอ เธอต้องทำแบบเดียวกันนี้ ขั้นแรก เธอต้องรู้เสียก่อน ต่อมาเธอต้องยอมรับ ขั้นสาม เธอต้องชื่นชม ขั้นสี่ เธอต้องรัก สุดท้ายเธอต้องถือว่ามันเป็นของเธอด้วย ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์พวกเธอ มีน้อยคนมากที่ทำอย่างนี้สม่ำเสมอ มีเพียงหยิบมือที่ทำเกือบตลอดเวลา หลายคนทำอยู่บ่อยๆ จำนวนมากทำเป็นครั้งคราว และเกือบทุกคนทำบ้างนานๆครั้ง แม้มีอยู่บ้างที่ไม่เคยทำเลย ผมอยู่ประเภทไหนครับ สำคัญด้วยหรือ ประเภทไหนที่เธออยากเป็น นับจากนี้ไปจะไม่เป็นคำถามที่เป็นประเด็นกว่าหรือ ก็จริงครับ แล้วคำตอบของเธอคือ ผมอยากอยู่ประเภทแรก อยากจะรู้และทำตามเจตจำนงของท่านตลอดเวลา น่าชื่นชม น่ายกย่อง แต่น่าจะเป็นไปไม่ได้ ทำไมล่ะครับ เพราะเธอยังต้องเติบโตกว่านี้อีกมากก่อนจะไปถึงจุดนั้น แต่ฉันขอบอกว่าเธอมีสิทธิ์เรียกร้องและมุ่งสู่ความเป็นพระเจ้าได้ทันทีที่เธอเลือก การเติบโตของเธอไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แล้วทำไมถึงนานนักล่ะครับ นั่นสิ ทำไมล่ะ รออะไรอยู่ เธอคงไม่คิดว่าฉันเป็นคนหน่วงเธอไว้หรอกนะ ไม่หรอกครับ ผมรู้ชัดว่าผมนั่นแหละที่รั้งตัวเองไว้ ดีแล้ว ความชัดเจนคือก้าวแรกสู่ความเป็นเลิศ ผมอยากเป็นเลิศครับ ต้องทำยังไงดี อ่านต่อไป เดี๋ยวพาไป